หมอได้ยินผมไหม อ๋อเคนโชคดีนะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เจอเจ๊กเปล่า
Yeah, yeah,
ใช่ใช่
found her.
ผมเจอ เธอ
Listen, I also found Doctor Zere's tissue samples.
ผมได้ตัวอย่างเนื้อเยื่อของเซ เรมาละเดี๋ยวผมเอามันไปให้คุณแต่ผมต้องทำอย่างอื่นก่อนนะ
Bring it to you, but first there's something else I need to do.
โอเคเครน จำไว้นะเรามีเวลาไม่เยอะ
I know, Doc, but I'm about to buy us time.
ได้ เดี๋ยวผมจะซื้อเวลาให้ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะ
I'll be in touch.
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ markkec SoanCC นะครับ ตอนนี้คุณจะมาอยู่ใน dyinglight หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราช่วยเจคไม่ได้นะครับ ก็เอ่อเจคเขาเสียสละไว้ให้เรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่รู้สิ มันมันจังหวะเนาะ เออ มันจังหวะอาจจะไม่ดีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาสานต่อกับที่เจคเสียสละไปให้เรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อในเรื่องของไปติดต่อกับทอยนะครับ คุยเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณนะครับ ที่ทอยบอกว่าจะมีอะไรบางอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องสัญญาณ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาคันเดมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พอติดต่อทำอันนี้เสร็จแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาทอยกันเลยนะครับ เอาละแชวบ โอ้ถึงแบบง่ายๆเลย เอาเรื่อง มา
So, what do I have to do?
แล้ว ฉันต้องทำอะไรอ่ะ
You need to install it at the highest place possible.
นายต้องติดตั้ง ในจุดที่ สูงที่สุดเท่าที่เป็นไป
That's where you'll have the best chance to break through.
ได้ มีโอกาสที่สูงที่มันจะทำให้ทะลุ
So let me guess. I need to head out to that giant antenna tower at the edge of town?
ผ่านได้ เอาละ ให้ฉันเดานะน่าจะให้ฉันไป
The fastest way is through the sewers.
ยังเสาอากาศยักษ์นั่นใช่ไหม วิธีที่เร็วสุด
Savio'll guide you over the radio.
คือผ่านทางท่อระบายน้ำนะ
So contact you when you get to the other side.
ผู้ ช่ำชองเดี๋ยวเขาจะติดต่อนายผ่านวิทยุเมื่อไปถึงอีกฝั่ง
And Crane, when you install the amp, make sure
แล้วก็เคน เ มื่อนายติดตั้งแอมนั่นดูให้แน่ใจ ว่ามันถูกต้อง วิทยุของนาย
it's off
ทำถ้าทำเรื่อง
and the entire world will hear you.
นี้ได้สำเร็จโลกนี้
Let's hope so.
ทั้งโลกจะได้ยินนายหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
See you, Troy.
แล้วเจอกันนะทอย จัดไปพี่ชาย เฮ้ย พี่สาว <laughs> พี่ชายเชี่ยอะไรกูเนี่ย ไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปอุโมงค์อีกแล้วล่ะกูไม่ชอบเลย ใช้อุโมงค์เพื่อ ใช้อุโมงค์ท่อระบายน้ำเพื่อไปยังตึกสูงวิทยุ ที่เราไม่เต็มใจ <laughs> อ่ะอุโมงค์ไหนอุโมงค์นี่อ่ะ จัดไป โอ้กูเราไม่ชอบ โอ้ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ขาประจำเลยนะ เข้าคาซีน เจอเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่อีกนะกูฮาเลย แค่นี้ยังไม่เยอะพอ โอ้โห ไม่ชอบตรงท่อระบายน้ำเลยว่ะ ขอไปตรงอื่นได้ไหมอ่ะ เฮ้ย อู้ อู้โคตรแรงเลย กูว่าแล้ว วิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กเคียเราต้องหาให้เจอ นี่ไงเรา โอ้ไม่งั้นเลือดเราลดเหรอ อุ้ยเฮียอะไร ไปละ แค่นี้กูภูมิใจละ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในอุโมงค์แล้วนะ อ่า โอเค ไหนสแกนดูดิ เพราะไอ้ผีเด็กตัวนั้นตัวเดียวเลย โอ้โห แม่งวุ่นวายทั้งแก๊งเลย กู เอาตุยไหมน่ะ เอาตุยอีก ตุยแบบว่าจะบทจะตุยก็ตุยโง่เลยนะพวกเองเนี่ย อืม ตัวไหนอีก ตรงนู้น อ้าว ตรงไหนอีก อ่า ตรงนู้น อ้าว เออ อ้าว
Okay, gotta get from here
โอเค วิธีจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
there.
โอเค โอเค
Gotta find a ledge or something.
ต้องหาที่จับ เออ หรืออะไรสักอย่าง เฮ้ย กูยัง กูเพิ่งลงมาเอง มึงจะโอเคอะไรล่ะ กูยังไม่เห็นเลย ยังไม่ทันเห็นเลย พระเอกว่าโอเคแล้ว <laughs> อันไหนอ่ะ ให้กูไปไหน นู่นนะ นี่ไงล่ะ แล้วจบแล้วอะ แค่นี้ <laughs> ง่ายๆ แค่อัพ skill นี้นะครับ แล้วก็ไม่โดนเขาห้ามก็โอเคแล้วนะ อุ๊ย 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 รู้สึกได้ถึงความเยอะและความมากมายของนินจา หวัดดีนินจา ฮัลโหล เฮ้ย จอห์นวิก วิญญาณจอห์นวิกกูหายไปไหน แล้วก็หมุนตัวไป นี่ไง แล้วก็ โอ้โห พระก๊อตแบบ เอาจะบอกมีพระก๊อต อ่า cutscene อีกแล้ว มีความเสี่ยงสูง มันก็ มันใช่ที่สูงที่สุดแล้วเหรอ หรือว่าอยู่นู่นเปล่า
Beautiful weather.
โอ้ อากาศดีมากเลย
This must be the place.
ต้องไปที่นี่แน่ๆ อย่าบอกนะ map ใหม่อ่ะ โอ้ map ใหม่จริงด้วยว่ะ ฮือหวานเจี๊ยบ
I'm above ground and still in one piece.
ฉันอยู่บนพื้นดินแล้ว และยังปลอดภัยดี โอ้ ดี นายต้องใช้คีย์การ์ดนะ ที่จะต้องใช้ไปสถานีย่อยนั่น ไม่งั้นไม่มีไฟฟ้า เข้าเสา อากาศ นั่น
Where do I get this card?
เออ แล้วการ์ดอยู่ไหนล่ะ นายต้องค้นหาตามตู้คอนเทนเนอร์ มันจะอยู่ในตู้ใดตู้หนึ่งนี่ แหละ
I have to search the place? You mean the card might not even be here?
ต้องค้นหา อีกเหรอ นั่นหมายความว่าการ์ดไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วยซ้ำเหรอ ไม่ไม่ไม่ มันอยู่ที่นั่นพวก คนสุดท้ายที่พยายามทำเรื่องนี้ รอดไปให้ถึงตู้คอนเทนเนอร์ ก่อนที่เราจะ เอ่อ ขาดการติดต่อของเขา คือ <laughs> คือตอนแรกอ่ะ มันมีคนทำให้ใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ไม่รอด <laughs> อารมณ์นั้นแน่นอนเลยกู เอาละ ตอนนี้เราก็คือต้องหาตู้คอนเทนเนอร์สักตู้หนึ่งนะครับ เพื่อหาคีย์การ์ดนะ เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ไอ้เมื่อกี้คนเมื่อกี้บอกนะครับ ไม่รอดสักคนอย่างงี้ปะ นั่นไงมันเจอซอมบี้ไงใช่ไหม แล้วมันยืนค้างอะไร เอ้า อ๋อ กูคิดว่ามันตุยแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหาก่อนว่ะ ในตู้คอนเทนเนอร์ เหมือนที่พักอย่างงี้ป่ะ ที่พักคอนเทนเนอร์ มันจะมีไหมวะเนี่ย โอ้โห เจอใบมีด ขอบคุณมาก ไม่มีคีย์การ์ดเหรอ
Great. Nothing.
โอ้ เยี่ยมเลย ว่างเปล่า เอาละ ที่แรกไม่มีนะ หาแล้ว แม่งเงียบกิ๊บเลย เฮ้ย ไหนปะ หายได้ไหมเนี่ย แม่งไม่ค่อยเจ๋งเลย นี่ไง เล่นหัวมันเลยพี่ชาย เรียบร้อย เอางี้ก็ได้อะ วู้ นี่ไงล่ะ เล่นหัวมันเอา <laughs> วู้ สุดยอดเลย มา วู้ ซอมบี้ใช้อาวุธ กูว่าแล้วทำไมแก๊ง เดอะแก๊งไม่รอดอ่ะ เก็บสบายสบายชิวๆไปเลยนะ คอนเทนเนอร์โน้ต อันเนี้ยน่าจะมี ไม่มี เฮ้ย กูตกใจ นี่ไง น่าจะคนนี้แหละเพื่อนเราที่ไม่รอด นี่ไง
Yes! Fucking finally!
โอ้ ในที่สุดก็เจอ
Got it. Savvy, I got the key card.
เข้าใจแล้วผู้ชมฉันเจอแล้ว โอเค คราวนี้เป็นสถานีย่อย มันจะอยู่ใกล้กับเสาวิทยุน่ะ ภายในรั้วบัตรนั่นใช้เข้าไปด้านในได้ โอเค จัดไป เรามีวิธีไปทางไหนบ้าง นี่ไงล่ะ <laughs> ง่ายเลย โอ้ skill เดียวหากินได้ทั้งชีพ วู้ อุ้ย วู้ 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 อะไร วู้ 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 มันดุจังวะ ดูดิ มันถืออาวุธทุกตัวเลย นี่ไงเราลูดเข้าไป <laughs> เสร็จแล้ว เราต้องเข้าไปในตู้อันนี้ก่อนใช่ไหม
Savvy, I'm in.
โอเค ฉันถึงแล้ว โอ้ดี เปิดสวิตช์หม้อแปลงนั่นซะ
Holy shit.
กูตกใจ แค่นี้มึงก็เล่นนะเนี่ย <laughs> อุ้ย กูตกใจหมดเลยเวน อย่า อย่า โอเค ไม่ใช่ อันนี้ อย่า อย่า โอ้ย กูว่าอันสุดท้ายอีกแล้วประเด็นน่ะ เฮ้ย ไม่ถูกกว่าสักที ไอ้ ว่าอยู่ไม่ถูกสักทีหวย
Done.
โอเคเรียบร้อยละแจ่มไปเลย คราวนี้หาแผงควบคุมที่ฐานเสาวิทยุและเปิดมัน โอเค เรานี่ความเสี่ยงจริงๆ อันนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไง โอ้ แค่ไปจุดสูงสุดของเสาวิทยุ แล้วติดตั้งแอมป์นั่น มันจะเปลี่ยนวิทยุภายในหนึ่งร้อยเมตร ให้เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเลยล่ะ โอเค
Just get to the top, no sweat.
แค่ขึ้นไปที่ยอดอะไม่ลำบากกูเลย พี่ชาย ไม่ลำบากเองหรอกมันลำบากเก้อ กูจะขึ้นไปยังไง
Oh, shit, the cable snapped.
โอ้ สายเคเบิลขาด
Got to be fucking kidding!
โอ้ยเองต้องรอกูเล่นแน่ๆเลย แล้วดูแต่ละตัวดิแม่งมาเป็นกองทัพเลย นี่ไงเล่า นี่ไงเล่า <laughs> โอดสบายเลยกู วู้จู แค่นี้แหละพอแล้ว <laughs> เฮ้ยกู จุ๊บโอ้จู โอเคจานจานแม่ขึ้นไปเลย อ่าตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว เย้ถึงสัก
Of course,
ทีแน่นอน
so I'm all the way up here to stop raining.
ว่า มันต้องให้ฉันขึ้นมาถึงก่อนฝนมันถึงหยุดตกเนี่ย <laughs> อารมณ์เสียไว้ อ่าเรียบร้อย นี่ไงเปลี่ยน เจาะระบบเข้าไป และ
Anyone who can hear me, please listen.
ใครก็ตามที่ได้ยิน ผมได้โปรด
My name is Kyle Crane, and I'm sending this message from inside the Harran quarantine.
ฟัง ผมไคร เครน ผมกำลังส่งข้อความไปจากภายนอก เขตกักกันโรค เมืองฮาลาน
Colonel Tanner and the Ministry of Defense lied to you.
พันเอกเทนเนอร์และกระทรวงกลาโหม
There are still survivors inside the walls.
โกหกคุณเรายังมีชีวิตอยู่ ในกำแพง
They plan to firebomb Harran,
พวกเขาวาง แผนที่จะระเบิดเมืองฮาลาน
but if those bombs drop, you will know Tanner and the Ministry are cold-blooded murderers.
ถ้าระเบิดนั้นทิ้งลงมาคุณก็จะรู้ว่าพวกกระทรวงและเทนเนอร์เป็นพวกฆาตกรเลือดเย็น โอ้พระเจ้ามีคนยังมีชีวิตอยู่ในเขตกักกัน เอ๊ะนายได้ยินไหมเอ๊ะนายได้ยินมันไหม โอ้ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว โอ้ โอ้
That was too close.
เฉียดไปมากๆเลย โอ้ แสดงว่าเกือบจะโดนระเบิดแล้วเมื่อกี้ เครนเหรอ นายได้ยินไหม
You want?
คุณจะเอาอะไรอีก เราจะให้คุณออกจากสถานที่น่ากลัวนั่น
Oh yeah? And why would you do that?
อ๋อเหรอแล้วทำงั้นทำไมอ่ะ
Found out who had your
ฉันไม่เจอเลยว่าใครจะได้ไฟล์ที่มีค่าของคุณไปคุณไม่ต้องจ่ายค่าจ้างส่วนที่เหลือของผมด้วยซ้ำ เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็แล้วไปน่าใครแต่ดีที่สุดถ้าเราปล่อยเรื่องนั้นไปได้ สิ่งที่คุณต้องทำอย่างเดียวคือทำงานวิจัยของเซเลและตัวคุณเราจะได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ที่ดีที่สุดไปรับคุณคุณก็รู้ดีว่ามันมีอะไรอยู่ในไฟล์นั่นฉันรู้ว่าพวกคุณหาประโยชน์จากไวรัสนั่นเรน โอ้โหพระเจ้าตอนนี้คุณต้องการยารักษาเพื่อพลิกสถานการณ์ใช่ไหม มันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้คุณรอดเรื่องนี้ พยายามโน้มน้าวทุกคนเพื่อการวิจัยที่รักษามาโดยตลอดอย่าลืมไหลนะเครน ทำงานวิจัยมาให้เราและทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี คุณต้องการงานวิจัยเหรอ งั้นรอสัญญาณของฉันก็แล้วกัน
Savvy, you there?
เวมชองนายอยู่นั่นไหม
The amplifier's installed.
ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว โอ้เยี่ยมมากเครน ตอนนี้หนสลิงลงมา อุโมงค์ที่ฉันพูดถึงอ่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับที่ที่นายลงจะลงไปถึง เออโอเค จัดไป ลง <laughs> ลงสลิง แล้วไปหา หรือเปล่า ใช่ไหม ลงสลิงที่ใกล้ๆกัน จัดไปเอ้ย เกือบรุด เกือบรุด โอ้แม่งอย่างไกลเลย แล้วกูมาแบบไม่มีสลิงจากจุดนู้นนะนะ ไปนู้นเลาะไปทางนู้นนะ โอ้ นู่นกูมาจากตรงนู้นนะ
No, no, no!
เฮ้ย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  โอ้โหจุ๋ม <laughs> เออใช่ ไปเลย ตกใจไว้ก่อน ตกใจไว้ก่อน <laughs> มันมีอะไรทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวนะ เฮ้ย กูไปถูกหรือผิดวะ กูไปผิดแล้ว ไม่ใช่ อันนี้มันสลัม
Holy shit!
เอากูไปผิดเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ซอมบี้เต็มแผนที่เลย ทางนู้น ทางนู้น แหม เราก็ไปผิดทางผิดที่จนได้อะ นี่ไง มุดเข้าไปเลย เราเป็นหน่วยซีลแล้ว ดำน้ำเก่ง ดำน้ำเก่งกับเราอะ อันเทพเลยแหละ ผมไม่สนใจอะไรแล้วตอนเนี้ย ผมต้องการขับ <laughs> กูไม่ชอบอุโมงค์เลย
Yes!
เอาจัดไป
Doctor Camden, this is Kyle Crane. Can you hear me?
แคเดม ได้ยินใช่ไหม เออ ฉันได้ยินเสียงเธอ เธอกำลังมาหรือเปล่า ฉันพร้อมที่จะทำงานแล้ว นำตัวอย่างมาให้ฉันซะ
That's exactly what I intend to do, Doc.
นั่นก็สิ่งที่ผมตั้งใจจะทำครับ <laughs> แกจำไว้ยัง ฉันถูกล้อมไปด้วยพวกติดเชื้อ
Affirmative. Expect me soon.
รับทราบ ผมจะไปเร็วๆนี้แหละ ดีแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะไปไหนได้นี่ <laughs> ไอ้หมอ มึงประชดกูทำไมเนี่ย โอเคคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้ อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่นะ เดี๋ยว โอ้โห ตอนนี้เรื่องเราน่าจะ ใกล้จะจบลงด้วยดีแล้วนะครับ ก็ ทำเพื่อเมืองฮารานเรียบร้อยแล้ว ไม่โดนระเบิดแล้ว <laughs> อู้ตอนแรกผมก็เอะใจมาตั้งนานแล้ว มันจะให้ไปติดต่อสัญญาณเพื่ออะไรนะ ก็เหมือนกับเพื่อติดต่อกับให้กระทรวงนั้น เอ่อ หยุด หยุดการระเบิดเมืองฮารานนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับ อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่นะ เราจะเอางานวิจัยไปให้กับ ดอกเตอร์แคนเลมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม